สวัสดีครับพบกับที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว มีความเป็นไปได้สูง kieran trippier แบ็คขวาทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจ่อย้ายทีมสโมสรในซัมเมอร์นี้ โดยสื่อเชื่อมีแววเป็นสตาร์ดังอีกรายที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบีย The Northern Echo รายงานเมื่อวันที่ 23 ว่า trippier กองหลังทีมชาติอังกฤษจ่อย้ายออกจากทีมเซนต์เจมส์พาร์คก่อนเปิดซีซั่นใหม่เนื่องจากเขาเหลือสัญญากับสโมสรเป็นปีสุดท้าย และดาวเตะวัย 33 ปีของ The Magpie จึงไม่คิดต่อสัญญาต่อโอกาสอำลาทีมอีสานนิวคาสเซิลพร้อมเปิดทางให้ trippier ย้ายทีมไปได้ตามความสะดวกเนื่องจากพวกเขาคว้าตัวติโน่ ลิฟาเมนโตมาจากเซาท์แฮมป์ตันเป็นการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วโดยสื่อท้องถิ่นเชื่อว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียสนใจเซ็นสัญญากับเขาแถมน่าจะมีอย่างน้อย 2 สโมสรอีกต่างหากและน่าจะมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกทีมดังของบุนเดสลีกาเคยติดต่อขอซื้อ trippier มาแล้วเมื่อเดือนมกราคมด้วยข้อเสนอ 12.8 ล้านปอนด์หรือราว 601 ล้านบาทแต่ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธทว่าจากสถานการณ์ล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าเสือใต้จะกลับมาทาบซื้อตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษอีกรอบขณะเดียวกัน trippier เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าแรงสูงที่สุดในทีมสาลิกาดงด้วยจึงทำให้สโมสรต้องการขายเขาทิ้งเพื่อควบคุมรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ